กลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ ช่วงนี้นะคะพูดถึงเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะ ปัญหามลพิษทั้งทางน้ำทางอากาศเนี่ยเป็นปัญหาที่หลายประเทศพยายามจะแก้ไขให้ได้อย่างอย่างราบรื่นเลย แต่ว่าหลายประเทศค่ะก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้สักที โดยเฉพาะในประเทศเซอร์เบียค่ะ ต้องบอกว่ามีมลพิษทั้งทางน้ำทางอากาศ แล้วก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับขยะเนี่ยขยะล้นเมืองเลยก็ว่าได้ แต่ว่าตลอดเป็นจำนวน สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ ทางรัฐบาลของเซอร์เบียเนี่ยเขายังไม่ได้จริงจังกับมาตรการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้สักทีค่ะ
อืมใช่ครับแต่คราวนี้คงต้องจริงจังกันแล้วนะครับเพราะว่าเซอร์เบียกำลังจะขอเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปหรือว่า
อืม
อียู
ค่ะ
นั่นเองนะครับแล้ว อี ยู เนี่ยเขาให้ความสำคัญเรื่องของสภาพแวดล้อมอยู่แล้วนะครับถ้าไม่ทำอะไรหรือว่าไม่มีการพัฒนาเรื่องสิ่งแวดล้อมรับรองได้นะครับว่าเซอร์เบียเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้เข้าเป็นสมาชิกแน่ๆเราไปดูกันนะครับว่าปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเซอร์เบียนั้นร้ายแรงหรือว่ารุนแรงแค่ไหนนะครับเชิญครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ภาพที่เห็นนี้ค่ะ สะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมมันเลวร้ายบางส่วนเท่านั้นนะคะ ในประเทศเซอร์เบีย นี่คือแม่น้ำจัสนาโมราวาค่ะ อยู่ทางตอนใต้ของกรุงเบลเกรดไปประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แม่น้ำสายนี้ค่ะ ก็กลายเป็นที่ทิ้งขยะของประชาชนไปโดยปริยายเลย มีทั้งขวดพลาสติก กล่องกระดาษ ยางรถยนต์เก่า รวมถึงสิ่งของเหลือใช้ต่างๆค่ะกีดขวางเส้นทางการเดินเรือของเจ้าหน้าที่แบบนี้ เจ้าหน้าที่ค่ะ ถ้าไม่ยกเรือข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆ พวกนี้ก็ไม่สามารถที่จะสัญจรได้ค่ะ
อืมครับแล้วแม่น้ำสายนี้นะครับเป็นแค่หนึ่งในหลายร้อยตัวอย่างเลยนะครับที่แสดงให้เห็นว่าสภาพแวดล้อมของเซอร์เบียนั้นเข้าขั้นน่าเป็นห่วงเอามากๆเลยทีเดียวนะครับไม่ต่างจากประเทศใกล้เคียงในแถบคาบสมุทรบอลข่านเลยนะครับก็ต้องมีการเผชิญกับปัญหามลพิษทั้งทางน้ำแล้วก็ทางอากาศนะครับซึ่งนอกจากพฤติกรรมการทิ้งขยะของประชาชนแล้วโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆก็เป็นตัวการสำคัญในการทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
อืม ค่ะ อืม อืม อย่างไรก็ตามค่ะ ตอนนี้นะคะ เซอร์เบียต้องเริ่มหันมาใส่ใจปัญหานี้มากขึ้น หลังจากที่ตั้งเป้าไว้ค่ะว่าในปี สองพันสิบสี่ จะต้องเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ให้ได้ โดยที่อดีตรัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมของเซอร์เบียค่ะ เขาบอกว่าการแก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยเป็นงานหนักทีเดียว เพราะว่าในประเทศของเขาค่ะ ไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียอย่างจริงจัง อีกทั้งยังไม่มีสถานที่ทิ้งขยะแบบเป็นสัดเป็นส่วนด้วย ทำให้เกิดปัญหาขยะล้นเมืองแม้ว่าเซอร์เบียค่ะจะมีประชากรประมาณ เจ็ด ล้านกว่าคนเท่านั้นแต่ว่าปริมาณขยะนะคะที่สะสมต่อเนื่องมาหลายสิบปีนี้เนี่ยมากกว่าหลายๆประเทศที่พัฒนาแล้วซะอีกค่ะ
ครับ อืมใช่ครับขณะที่เจ้าหน้าที่ในเอ่อ องค์กรที่ว่าเขาเรียกว่ารักษาหรือว่าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เห็นว่าการบำบัดน้ำเสียเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับ
อืม
โดยเฉพาะตามเมืองใหญ่จะต้องมีการติดตั้งระบบบำบัดบำบัดน้ำเสียนะครับในทุกๆคลองหรือว่าทุกๆแหล่งน้ำเลย เพื่อไม่ให้น้ำเสียเนี่ยไหลลงสู่แม่น้ำนะครับ
ค่ะ
โดยเอ่อโดยไม่ให้ไหลลงสู่แม่น้ำโดยตรงอย่างที่ผ่านๆมานะครับ ทั้งนี้การออกกฎหมายที่เข้มงวดสำหรับโรงงานต่างๆ ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหามลพิษนั่นเองนะครับ
อือฮึ ค่ะ ก็ทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะ เขาได้ทำการสำรวจอย่างเมื่อปีที่แล้วค่ะ เขาพบว่าความพยายามของรัฐบาลที่พยายามรณรงค์เรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมทั้งหลายเนี่ยส่งผลเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งถือว่าห่างไกลมากๆค่ะ จากมาตรฐานที่สหภาพยุโรปเขากำหนดเอาไว้ รัฐบาลก็เลยต้องเร่งทำงานหนักเลยตอนนี้ เพื่อที่จะเป็นที่ยอมรับในระดับสากล อย่างไรก็ตามค่ะ มีการถามความคิดเห็นของชาวเซอร์เบีย ถามความคิดเห็นประชาชนทั่วไป พวกเขานะคะกลับบอกว่ามองไปรอบข้างเนี่ยไม่มีใครใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมเลย ยิ่งถ้าพูดถึงเรื่องของการรีไซเคิลค่ะ ไม่มีใครเห็นความจำเป็นในเรื่องนี้ เพราะว่าทุกวันนี้ค่ะ พวกเขาก็ยังคงทิ้งขยะตามใจชอบ แล้วก็เป็นความเคยชิน เป็นความเคยชินนะคะที่สะสมมานานแล้วด้วยค่ะ
ครับผมพูดถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับ ก็ยังมีปัญหาอื่นๆด้วยนะครับที่ทางการเซอร์เบียเนี่ยจำเป็นจะต้องเร่งแก้ไขนะครับ
อืม
อย่างเช่นเรื่องของความปลอดภัยในอาหารนั่นเองนะครับ ก็เป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงเหมือนกัน อย่างเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมานะครับ ก็เพิ่งมีข่าวการปนเปื้อนของสารที่เรียกว่าอะฟลาท็อกซินนะครับในนม ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็ง
อืม
แล้วก็สร้างความหวั่นวิตกให้กับประชาชนไปทั่วประเทศเลยนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการโภชนาการเนี่ยออกมาเตือนว่าถ้าหากจำเป็นหรือว่าต้องรับประทานผักหรือว่าผลไม้ก็ควรจะล้างด้วยน้ำอุ่นก่อนนะครับ
อืม
เพื่อชะล้างสารเคมีที่ปนเปื้อนมากับผลไม้นั่นเอง
อือฮึ
นะครับ
ฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับ
และพูดถึงสหภาพยุโรปนะคะก็มีความพยายามที่จะจัดตั้งโครงการเพื่อช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อย่างที่ผ่านมาค่ะมีการทุ่มงบประมาณถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท เพื่อดำเนินโครงการดังกล่าวกับหลาย ๆ ประเทศแล้วก็มีโครงการที่ดำเนินในประเทศเซอร์เบียด้วยค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะควบคุมมลพิษของโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ในกรุงเบลเกรด ปรากฏว่าหลังจากที่ดำเนินโครงการนั้นสภาพอากาศก็ดีขึ้นจริง ๆ แต่ว่าทางรัฐบาลเซอร์เบียก็ไม่ได้ต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้สภาพก็เลยกลับมาย่ำแย่เหมือนเดิมค่ะ
อืม ใช่ครับการเอ่อการมีปัญหามลพิษเกิดขึ้นในประเทศนี้เป็นปัญหาที่สะสมมานานแล้วนะครับเป็นหลายร้อยเอ่อหลายหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
การแก้ปัญหาก็มีหลายอย่างแล้วก็ต้องใช้ความอดทนด้วยนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการรณรงค์ให้ผู้คนในประเทศเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะครับคุณทิ้งไปคุณคิดว่าโอ้ยเดี๋ยวน้ำไหลไปไปบ้านอื่นและตัวเองไม่เป็นไรแต่มันก็จะย้อนกลับมาหาคุณอยู่ดีนะครับ
อืม อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะ ช่วงนี้พักอีกสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันในช่วงสีสันค่ะ